ขอเจริญพรยินดีต้อนรับญาติธรรม ผู้คอยติดตามช่องบุญถมเสียงธรรม ตลอดถึงท่านผู้ใคร่ธรรมทุกคนท่าน พ้อกันมื้อนี้ก็สิขอนำพาพ่อแม่พี่น้องไปกระเทาะเปลือกปรัชญาผญาอีสาน แผนกผญาก้อมอีกคือเก่า ผญาก้อมมื้อนี้ขอเสนอหัวข้อผญาที่ชื่อว่า กินหลายท้องแตก แบกหลายหลังหัก เป็นจั่งใด ขอเชิญติดตาม ความหมายก็คือในการทำอะไรที่ไม่รู้จักประมาณ ไม่รู้จักความพอดี อาจจะได้รับอันตรายจากการประกอบกิจการงานนั้นๆ ก็เป็นได้ แม้แต่การกินก็เช่นกัน หากเราไม่รู้จักประมาณในการกิน กินม่ำๆ บ่คำเบิ่งท้อง โภชเนมัตตัญญุตุง เอาพุงเป็นประมาณ อย่างนี้ก็เราอาจจะได้รับอันตราย เป็นประการต่างๆ อันมีสาเหตุมาจากการกิน หรืออาจถึงกับจะท้องแตกก็เป็นได้ คนบางคนนั้นไม่รู้จักกำลังความสามารถของตนเอง เมื่อมีโอกาสก็รับงานมาอย่างมะนนทนเท่ออย่างมากมายมหาศาล จนงานนั้นกองสุมตนเอง และแล้วก็เกิดปัญหาทำไม่เสร็จ ทำตรงนี้วางตรงนี้ ทำตรงนั้นวางตรงนี้ เกิดการจับจด ก็อาจจะเป็นโรคประสาทหรือโรคเส้นเลือดในสมองแตกก็เป็นได้ องค์จอมไตรจึงแนะว่าให้เดินทางสายกลาง มัชฌิมปฏิปทา ทำอะไรไม่รู้จักประมาณตน บัณฑิตชนหาสรรเสริญไม่ ดุจคนมูมมามกินร่ำไป ทำอะไรไม่รู้จักประมาณ คนเราต้องรู้จักพอดี จึงจะมีคนยึดเป็นบรรทัดฐาน ทำอะไรไม่รู้จักประมาณ สังขารอาจจะล่มจม โลกนี้คอยซัพพอร์ตเราอยู่เสมอ หากเราเข้าใจโลก และก็พร้อมที่จะทำอันตรายเราอยู่ตลอดเวลา หากเราไม่เข้าใจโลก ในครั้งพุทธกาล พระราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารพระองค์หนึ่ง พระนามว่าอภัยราชกุมาร ต้องซมซานระทมตมตอม โศกเศร้าโศกาแทบจะเอาชีวาไม่รอด แต่ก็ได้พระศาสดานั้นเป็นผู้แก้ปัญหาให้ สนใจก็สามารถศึกษาต่อได้ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 42 ขุททกนิกายธรรมบทหน้า 238 หรืออยากจะศึกษาเรื่องโลกแบบแยกแยะละเอียดยิบ ง่ายๆ ก็คือสามารถศึกษาได้ในหนังสือนักธรรมชั้นเอกโลกวรรคบทต้นๆ ขอเจริญพร